จังหวัดแพร่ค่ะคุณผู้ชมคณะทำงานติดตามการใช้งบกลางทางรองนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดแพร่ค่ะ ที่ห้องประชุมจดหมายเหตุศาลากลางจังหวัดแพร่พลเรือเอกพิเชษฐ์ตาณเศรษฐ์หัวหน้าคณะทำงานกำกับติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคเขตตรวจราชการที่ สิบหก ประชุมรับฟังปัญหาความคืบหน้าโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ใช้ระยะเวลาสร้างนานถึง ยี่สิบห้า ปี โดยมีนายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมค่ะ
พลเรือเอกพิเชษฐ์ ตานะเศรษฐ์กล่าวว่าการมาตรวจติดตามความคืบหน้าการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นตามอำนาจของรองนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ที่จังหวัดแพร่เนี่ยนะครับเขามีการจัดสรรงบไว้ทั้งหมด สิบหก โครงการงบประมาณ สี่สิบสาม ล้านบาทครับโดยให้เร่งรัดดำเนินการเบิกจ่ายและก็ให้แล้วเสร็จทันเวลาและก็เป็นไปตามระเบียบของพัสดุด้วย
จากนั้นค่ะได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการติดตั้งระบบผลิตน้ำประปาตามบัญชีนวัตกรรมไทยที่บ้านสวนเขื่อนหมู่หนึ่งตำบลสวนเขื่อนอำเภอเมืองจังหวัดแพร่และโครงการซ่อมแซมฝายกั้นน้ำห้วยร่องเบี้ยบ้านร่องฟองตำบลร่องฟองอำเภอเมืองแพร่ที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับจังหวัดแพร่ค่ะได้ยื่นของงบประมาณเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ยี่สิบเก้า โครงการงบประมาณกว่า สิบสี่ ล้านบาทซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นโครงการพัฒนาแหล่งน้ำสร้างฝายระบบส่งน้ำและระบบประปาค่ะ
ครับก็เป็นการนำงบประ